สวัสดีครับเพื่อนๆ มาครับวันนี้มาเล่นซีรีส์อา FUT Draft กันครับ FUT Draft ที่จะเลือกได้แต่นักเตะจากลีกซีรีส์อาเท่านั้นนะครับ เหมือนกับพรีเมียร์ลีกกับลาลิก้าที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใน pick ที่มันเปิดขึ้นมา มันไม่มีนักเตะซีรีส์อาผมก็จะเลือกตัวอื่นไปก่อนนะ แต่จะพยายามทำให้ผู้เล่น 11 ตัวจริง เป็นซีรีส์อาล้วนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับซีรีส์อา FUT Draft เกมแรก Come on แผนที่เขามีผมเลือกนะก็จะมี 4-1-2-1-2 4-2-2-2 3-5-2 3-4-3 แฟลตแล้วก็ 5-2-2-1 นะครับ ขอไปที่ 3-5-2 และการอิตาลีก็ต้องเล่นหลัง 3 อยู่แล้วไหมล่ะ ตัวแรก โอ้โห ไม่มีเลย เอาจิโนล่ามาแล้วกันครับ ลิเบอรี่ครับ ใช่ ลิเบอรี่ถือว่าใช่อยู่ โอเค มา ไม่เม เอาอีวานโทเน่มาแล้วกันครับ ซีดาน <laughs> Come on เอา มันได้มีตัวอิตาลีพอดีด้วยนะครับเมื่อกี้ ต่อวิเซล คิมมิช กองเต้ โอ้โห อิตาลีผมไปไหนหมดเนี่ย เอามาเป็นกองเต้ละกัน เอามาที่กองหลังเฉย กองหลังวิดิโคโดบา ใช่ นี่แหละ ตัวอิตาลีที่เราต้องการ อิตาลีน้อย โตนาลี ได้ไหม สปินาโซล่า โอเค แจม ซีรีอา FUT Draft มันต้องแบบนี้ มาเรื่อยๆหน่อยสิ ปีขวาอิตาลีไม่มีเลยนะครับ โอเค เอาดีมาเรียแล้วกัน เพราะว่าดีมาเรียเนี่ย ย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ แต่มันไม่มีตัวลิงก์อะดี กองหลังบัสโตนี่สกิเนีย โอเค เอาสกิเนียมาก่อนตัวแรก อ่ะ อีกตัวหนึ่งกองหลังอิตาลี คูลิบาลีได้ไหม ไม่มี อังกฤษ สเปน โปรตุเกส เปาโบมาลีเนี่ย รู้สึกว่าจะย้ายไปอยู่กับอูดีแล้วนะครับ ในชีวิตจริง ก็ถือว่าพอได้อยู่ใช้มาก่อนแล้วกันนะครับผู้รักษาประตู โอเค ตัวแรกมาก็ถือว่าใช้เลยครับ เป็นผู้รักษาประตูของลีกอิตาลีนี่แหละที่เราต้องการของทีมซัสซูโลตัวสำรอง เอลเดอร์มิลิตาคูลูเซฟสกี้ ใช่คูลูเซฟสกี้ตอนนี้ยังอยู่ยูเว่อยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เยี่ยม ขาดอีกไม่กี่ตำแหน่งเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนทีม full อิตาลีของเราไม้งาน ไม่งานนะครับ ตัวเดียวที่เป็นอิตาลีก็เอาครับ แล้วก็เปลี่ยนมาแทนตัวนี้เลย พอได้อยู่ อันนี้ไม่ครับ ต่อแวนเนอร์ชูอาเมนี่แจ็คแฮร์ริสันชุก โอเค งั้นผมเอามาเป็นชูอาเมนี่แล้วกัน เมสซี่ <laughs> จะดีใจทำไมเมสซี่มันไม่ได้อยู่อิตาลี โถเอ๋ย มันไม่มีตัวอื่นที่เป็นอิตาลีด้วยนะครับ งั้นเอาเมสซี่มาละกัน ต่อ โอเค คาสแคคดี้ตัวนี้ก็อิตาลีครับ ตัวนี้เยอรมันนะ เอ้า ลาเฟลเลยเอา <laughs> ไม่ได้มองเลยเห็น โอ้โห แจ่มเลยถ้าอย่างนี้ ลาเฟลเลยเอามาแบบนี้ก็แจ่มมากเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้แหละกองหน้าของอิตาลีนะครับของซามโดเรียน่าจะอ่านว่าคูเกียเลล่านะครับเอาแล้วก็เอามาเปลี่ยนแทนอีวานโทเน่ไปเยี่ยมโอเคตอนนี้ขาดแค่กองเต้ปาโวมารีเนี่ยที่ไม่ใช่แล้วก็ซีดานอีกตัวนึงแต่ไม่เป็นไรนะไอคอนเราถือว่าเราใช้นะที่เหลือก็มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ UR ฮาริจันจุมามูเนอิน โอเคงั้นผมเอา UR แล้วกันครับไกลๆท้ายแล้ว โอเคโปลิทาโน ตัวนี้อยู่อิตาลีนะครับใช้ได้ เอาใส่มาแทนกองเต <laughs> ถือว่าเราต้องค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับเอาอิตาลี full มาซาลิบาสโตลูดิเกอร์โอ้ลูดิเกอร์นี้เป็นการ์ดที่อยู่เรอัลมาดริดแล้วนะครับที่เหลือก็ไม่มีลีกอิตาลีอยู่แล้วงั้นก็เอาซาลิบามาแล้วกันครับ2ตัวสุดท้ายกองหลังอิตาลีผมหน่อย ฟันได้ละเตโอเฮอร์นันเดส โอเค นี่ใส่เตโอลงมาตรงนี้เราก็ได้ทีม full อิตาลี11ตัวนะครับซีดานนี่ก็เคยอยู่ยูเวนตุสนะก็ถือว่าใช่แจมแบบนี้แจม ครั้งแรกก็ดูดีกว่าที่ผมคิดไว้นะผมคิดว่าลีกอิตาลีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกมาน้อยนะเวลา draft เอายานซอมเมอร์มาครับโอเคตัวจริงเราก็ถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่ที่เรตติ้ง90ค่าเคม97นะครับมาเดี๋ยวมาเล่นกันเลยครับ1เกมเหมือนเดิมนะแพ้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป draft อีกรอบนะครับโอเคมาและคู่ต่อสู้ของเราโอ้โห อ่านได้ด้วยอ่ะ ดีนาตาเล่ตัวนั้นนะเอลชาลาวีอย่างเงี้ยคูลิบารี่อย่างเงี้ยเขาอิตาลีเยอะเหมือนกันนะทำไมผมเปิดไม่เจอเลยอ่ะ โอ้ดูเขากด skill ใส่ผมดิ โอ้ ซีดานโอวีเบนดี้ เลเอาสามชนเสาอีกแม่ง โถเอ้ย เอา โดนดิอย่างเงี้ยจ่ายบอลอะไร อู้นำก่อนเลยตัวก็ไม่สมประกอบ <laughs> ฟูอิตาลีจริงแต่ไม่สมประกอบเลยยังมีคนมาช่วยแบกอยู่นิดนึงนะครับ โอเคสปินาโซล่าไหลมาให้กับซีนาดินซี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  <laughs> ไม่ได้ โอ้ อานาย โดนจนได้โอ้ยัง <laughs> ผมยังอยู่นะทุกคนผมยังอยู่ ผมยังไม่โดนนะโอ้ยเอ้ยจ่งบอลพลาดเหมือนกัน โดนจนยังไม่โดนเตโอเคลียร์มาได้อีก ลิเบอรี่โอ้ยลิเบอรี่ออกบอลด่วนโอเค ราฟาเอลเลอาให้กับซีดาน คุกิเลยละ ไหลให้กับลิเบอรี่การทองลิเบอรี่การทองยิงทีมนี้ได้ไหมล่ะ <laughs> อย่าโดนผมนะ จะโดนลิเบอรี่การทองยิงนะ โอ้โห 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 โอ้ไม่โอเคเหลืองโคโดบา โอ้ยโดนริบารี่ขโมยริบารี่ขโมยมาให้กับสปินนาโซล่าไม่ได้ โอ้ยากมากทีนี้การมัน ค่อนข้างที่จะเถื่อนอยู่ เลวาน โอ้เสียฟาวให้เขาอีกนะครับ อู้โคโดบาโคโดบาสวยให้กับสปินาโซล่าสปินาโซล่าสปินาโซล่าทดสอบความเร็วหน่อย สปินา สปินาได้อยู่ไหลมาตรงกลางให้กับซีดานตอกส้นมาให้กับกูคูเลล่ากูคูเลล่าโอ้ชนเสา ไม่ เลเอาติดอีก เฮ้ย ไม่ <laughs> มัน ทีมไม่ค่อยโหดยิ่งเล่นหนุก
Game was firmly in their hands. Now, though, they've got to make sure they don't let things slip.
ซีดาน 2-0 ไปเลย Come on สกอร์เปียน <laughs> ออกเลย yes <laughs> มีอะไรยังต้องออกอ่ะทุกคนดูทีมผมดิทีมผมค่อนข้างที่จะป่วยเลยนะแต่เราชนะได้ <laughs> ออกแบบ Anime FC ด้วยนะพวกเขาไม่พอดด้วยนะโอ้โหสุดยอดมาครับเพื่อนๆซีรีส์อาร์ FUT Draft เกมที่2 DD 41212 3412 433 Holding 5221 แล้วก็532 นะครับรอบนี้ผมขอไปที่ 3412 ละกันหลัง 3 เหมือนเดิมกับทีมอิตาลีตัวแรก อิมโมมิเล่การ์ดยูโรป้านะครับ โอเค <laughs> โอเคได้อยู่นะเนี่ยตัวแรกมาต่อเลยเหลาตาโร่มาติเนสคู่หูของเขาก็ไม่ได้คู่หูกันขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่าเป็นคู่หูกองหน้าระดับตัวท็อปของลีกซีรีส์อาร์อิตาลีทั้งคู่เลยนะ โอ้โหพรีเมียร์ลีก4ตัวเฮงมิงซอนกาเบรียลมาติเลนี่รัดฟอร์ดซานโชแล้วก็แบมบ้านะครับผมเอากาเบรียลมาติเนลลี่แล้วกันนะครับ โอเค ป็อกบาเตเลมองกอเรสกาโมดิกเอาป็อกบาแล้วกันถือว่าย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสแล้วนะถือว่าพอได้อยู่กับ มีกองกลางตัวหนึ่งครับของนาโปลีที่เป็นลีกอิตาลีพอดีเลยนะครับเอลมัสใช้ได้โอเคครับกองกลางอีกตัวบาเลล่าหน่อย ไม่มีผมเอากองเต้แล้วกันครับ เจลสันมาตินโอเคลองดูนะ กองหลัง3ตัวสกิเนีย มันต้องได้ตัว Team of the Season ลีกอิตาลีบ้างดิมันจะไม่มีเลยได้ยังไงอะโบนุชชี่ อุ๊ยมีไอบานเนสด้วยนะครับตัวนี้ก็เก่งอะผมเอาโบนุชชี่ดีกว่าเขาเป็นหนึ่งในแบบไอคอนของลีกเซเรียอาเลยนะ มีโบนุชชี่อันนี้มีอีกหนึ่งอนาคตไอคอนในอนาคตนะครับคริส สมอลลิง โอ้โหอยู่ที่อิตาลีเขาเก่งเหมือนกันนะสมอลลิงอ่ะผู้รักษาประตูโอนาน่า อันเนี้ยการ์ดเขาอ่ะที่อยู่ใน FIFA 22 จริงๆอ่ะเขาเป็นการ์ดที่อยู่อาแจ็กซ์นะครับแต่ว่าปัจจุบันน่ะเขาย้ายมาอยู่อินเตอร์แล้วนะครับแล้วนี่เขาก็อัปเกรดการ์ดทองพวกการ์ดทองมันก็จะอัพตามได้นะครับแต่อย่างป็อกบาอย่างเงี้ยผมเปิดได้เป็นการ์ด Winter Wild Card ไงมันก็เลยยังอยู่แมนยูอยู่นะครับเพราะเป็นการ์ดที่ออกมานานแล้วแต่ว่าการ์ดทองเขาอัปเดตให้แล้วนะครับโอนาน่านี่ก็เลยอยู่ที่อินเตอร์แจ่มเลยอ่ะดีเลยโอเคต่อ อาริซอนเบเกอร์ต่อเบนเซม่าเบรเมอร์มาควินยอสเบรเมอร์เอามาเลยครับ โอ้กองหลังอิตาลีนี่เราครบแล้วนี่หว่าเอาเบรเมอร์ใส่เข้าไปเราเอากองเต้ออกมานะครับตัวที่ไม่ใช่ลีกอิตาลีที่เราไม่ต้องการ ต่อไปไม่มีปีกซ้ายปีกขวาหน่อย โอ้โหเอาเจียววารีเรน่ามาครับ ไม่มีเลย เซอร์ลิงแล้วกันอะ เดลิกส์กูมีแต่กองหลังแม่งกองหลังเต็มเลยเนี่ยกองหลังอิตาลีเนี่ย5ตัวแล้วเนี่ย จริงมีแต่กองหลังจริงๆเคซ่าลาเฟลเลอาแล้วก็มาเซโลด้วยนะดิบาร่าอีกโอ้โหเลือกยากจริงๆแต่ว่าถ้าเอาจริงถ้าเก่งสุดก็คงจะเป็นดีบาร่านะครับแต่ว่าเรา ทำไงดีเนี่ยถ้าเอาลาเฟลเลอามาก็จะลงตรงตำแหน่งปีกซ้ายพอดีเลยนะครับเอาลาเฟลเลอาก็ได้ สปินาโซล่าแจ่มเลยนะครับก็จะดีกว่าไอ้พวกนี้นะครับเพิ่มค่าเคมมาอีกพอได้แล้วครับขาดปีกขวากับกลางรับอีกสักตัวนะก็จะเป็นอะไรที่ดีเลยนะมีไหมไม่มีผมเอามาเป็นคอสติกแล้วกันตัวนี้เหมือนย้ายไปอยู่ยูเว่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับโอเคต่อไม่มีครับเอามูเคเล่มาแล้วกันต่อครับต่อน่าจะเป็นพวกกองหลังอะไรถ้าแบบนี้ท้ายๆอ่ะสักตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผู้รักษาประตูโอเคมาสักตัวหนึ่งครับทีนี้ผมจะทำยังไงดีให้ผมพอที่จะเล่นได้นะอันเนี้ยมันก็พอได้อยู่นะครับมีเจลสันมาตินตัวเดียวที่ไม่ใช่อิตาลีถ้าจะเอาอิตาลีลงไปอีกตัวหนึ่งก็เดลิกนี่แหละ เดลิกเล่นปีกขวา เอาจริงดิ เฮ้ยมันจะเล่นได้จริงเหรอ ผมขอกาเบรียลมาติเนนี่เล่นไปสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆผมจัดไปประมาณนี้ไปเลยแล้วกันนะครับก็จะมีแค่ตัวเดียวนะที่ไม่ได้มาจากลีกอิตาลีก็คือกาเบรียลมาติเนลลี่ตัวนี้นะครับที่เหลือก็อิตาลีหมดเลยนะครับผมก็ดันเดลิกมาเล่นกลางรับ เพราะฉันทรหดจริงๆเลยนะครับโอเคน่าจะพอได้อยู่นะครับสำหรับครั้งที่2ไปเล่นกันเลยครับได้อยู่ที่เรตติ้ง88ค่าเคม93นะครับ และคู่ต่อสู้ของเราเป็นทีม full พรีเมียร์ลีกบวกสเปนนิดหนึ่งครับ ตรงโมดิกกับมาเซโลนะ น่าจะพอได้อยู่ นักเตะผมแม่งไปเทที่กองหลังเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย draft เนี้ยก็จะเอาอิมโมบิเล่ราฟาเอลเลอาแล้วก็ลาตาโรมาติเนสแบกกันไปแล้วกันนะ 3 คนวิลเฟรดซาฮา โออิโมมิเล่ปั๊มมาจากซาฮาได้ครับอิโมมิเล่ไปเองเลยอิโมมิเล่อิโมมิเล่เข้ากรอบเขตโทษแล้วกดด้วยซ้ายเข้าไปเลยโหสุดยอด yes โอ้โห เปิดได้ดีครับ กดเข้าซ้ายไปเลยอ่ะอิโมมิเล่การ์ดยูโรปาลีก อู้เอลมาร์ปั๊มมา โอ้ย <laughs> โดนเสียบลูกไปเลย โอ้โหสปินาโซล่าสวยมาก ไป ลาวตาโล เอลมาส เอลมาสไหลให้กับ ลอ yes sir เขาขยับโกแต่ผมยังยิงเข้าได้นะครับ yes ลาวตาโลมาติเนสแล้วครับพอแล้วด้วย จะออกเลยเหรอที่ผมได้เล่นตานิดเดียวเองนะถ้าแบบเนี้ยอย่าเพิ่งออกดิ ไม่ โอ้โห โอ้โห ออกเฉยเลยนะครับ เล่นแค่แป๊บเดียวเองอะสำหรับซีรีส์อา FUT Draft นะ โอเค ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ งั้นคลิปนี้ก็ไม่รู้มันจะสั้นขนาดไหนนะครับ ก็คงไม่สั้นมากอาจจะ 10 กว่านาทีเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาต่อที่บุนเดสลีกา FUT Draft กันต่อเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ระหว่างรอที่ FIFA 23 จะมาในวันที่ 27 นี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอยังไงเพื่อนๆก็ฝากติดตามผมมาด้วยนะครับ เดี๋ยว FIFA 23 มีคอนเทนต์หมวดอื่นหมวดนู้นหมวดนี้มากมายเลยนะครับ ก็กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ไว้ก่อนได้เลยครับเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ